ก่อนหน้านี้ค่ะเคยไปทำที่โรงพยาบาลที่หนึ่งค่ะ ซึ่งที่นั่นเขาจะให้ใช้เครื่องอย่างเดียวเลย แต่ว่าพอมาเป็นที่เนี่ยค่ะ ก็คือที่เนี่ยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการใช้กล้ามเนื้อแล้วก็ให้ท่าออกกำลังกาย
สวัสดีค่ะ คนไข้ชื่ออะไรคะ มีอาชีพอะไร
ค่ะ พิมพ์นะคะเคยทำผู้ช่วยผู้ตรวจสอบบัญชีค่ะ
อันนี้คนไข้มีอาการอะไรมาคะ ทำไมถึงมากายภาพบำบัด
เดิมอะค่ะตอนแรกมีล้มบาดเจ็บที่ตรงช่วงขาหนีบค่ะแล้วมันเจ็บเรื้อรังก็เลยรู้สึกว่าเออน่าจะต้องมาเอามาให้คุณหมอช่วยช่วยดูให้อะค่ะ
อืม และรักษากับนักกายภาพท่านไหนคะ รักษาด้วยวิธีอะไรบ้าง ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือตอนนี้อาการหายเรียบร้อยค่ะรักษาคุณผิงผิงค่ะซึ่งเอ่อวิธีการรักษาตอนนั้นก็จะเป็นการประคบร้อนค่ะแล้วก็เอ่อใช้ไฟฟ้ากระตุ้นแล้วก็มีให้ท่ากายภาพกลับไปทำที่บ้านค่ะ
อืม
ซึ่งปัจจุบันตอนนี้หายแล้ว
แล้วรู้สึกว่าทำกายภาพบำบัดกับบ้านใจอารีต่างจากที่อื่นยังไงบ้างคะ
คือต่อจากที่ขาค่ะเผอิญพอทำงานเกี่ยวกับ บัญชีอะค่ะมันก็เลยทำให้เหมือนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไหล่คอซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ ก่อนหน้านี้ค่ะเคยไปทำที่โรงพยาบาลที่หนึ่งค่ะซึ่งที่นั่นอะเขาจะให้ใช้เครื่องอย่างเดียวเลยแต่ว่าพอมาเป็นที่เนี่ยค่ะก็คือที่เนี่ยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการใช้กล้ามเนื้อแล้วก็ให้ท่าออกกำลังกายซึ่งมันทำให้ช่วยให้แบบถ้าสมมุติไม่ได้มา ทำกายภาพที่เนี่ยก็สามารถใช้ท่ากายภาพพวกเนี้ยไป เอ่อทำที่บ้านเองได้อะค่ะก็คือบรรเทาอาการเจ็บปวดได้ค่ะ
อืม อยากฝากอะไรกับคนที่มีอาการแบบคนไข้บ้างคะ
ก็ถ้าสมมติว่ามีอาการหรือว่าเจ็บเรื้อรังอะค่ะอยากให้การกายภาพอะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่แบบมันจะช่วยบรรเทาอาการเจ็บค่ะเราก็ต้อง หมั่นพยายามออกกำลังกายแล้วก็พยายามทำตามท่าท่าออกกำลังกายที่คุณหมอให้เพื่อที่ว่ามันจะได้บรรเทาแล้วก็หายขาดค่ะ